May benefit from games. มันไม่จบไม่ง่ายย้อนเวลา ย้อนไปให้ไกลไกลกว่านี้ ดินแดนที่ถูก Welcome to in Minecraft Forgotten Mid LeePungg สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม Minecraft Forgotten เรามาต่อกันเลยครับอ้าวคุณบั๊ก
โอ้ยใครปิดไฟผม ใครปิดไฟผม โอ้ยใครปิดไฟ
ออกมาได้แล้ว
มันมืด ทางไหน
เฮ้ ยเราไม่มีอาหารกินแล้วนะฮะคุณบั๊กครับ
อ๋อ
โอ้ไปฮะพอดีผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปอ๋อเดี๋ยวค่อยไป <laughs> มืดมืด มืดนะฮะอ๋อนี่มีวิธีเดี๋ยวเราจะ ขุดตรงนี้ขยายตรงนี้ช่วยผมขุดนะฮะ
ไหนครับตรงไหนครับ
ขุดกระจายตรงนี้นะครับขุดเป็นสี่เหลี่ยมอุ้ยคุณผิด
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับเอ้าขอโทษครับ
โอ้ คุณขุดอยู่บริเวณรอบๆเนี่ยโอเคขยายประมาณ4 คูณ 4ได้เท่าไหร่ครับ
4 คูณ 4ได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
กามนี่คุณผ่านมายังไงฮะเนี่ย
ตกเลขครับ ตกเลขครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด พูดถึงเลขแล้วมันทำให้ <laughs> ผมนึกถึงบุคคลคนหนึ่งที่ผมไม่อยากพูดถึง
<chuckles> ผม
เขาใส่แว่น
รู้เลยครับรู้เลยครับ แต่แว่นผมบ๊อบใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
เฮ้ย
บุคคลคนนั้นทำให้ผมเฮ้ยต้องขอบคุณเขานะฮะถ้าไม่มีเขาก็ผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
<chuckles> โอเคครับ
โอเคแล้วฮะ
โอเคครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้แหละฮะ ก่อนที่บุคคลคนนั้นที่เราไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไร ก่อนที่เขาจะมา คุณมีฐานไหมครับ
อืมไม่มีนะครับ
นี่คุณคนไม่เอาฐานนี่หว่า
บอกเลย
<laughs>
ครับ
ไม่มีไอ้นี่เราก็ คุณเนื้อซอมบี้มัน กินแล้วมันท้องเสียฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราสร้างเนี่ยขุดอย่างเงี้ยฮะขุดอย่างเงี้ยทำเหมือนผมอะฮะ
เดี๋ยวผมไอ้ตรงนี้ออก
อย่างเงี้ยฮะคุณทำเป็นไหมครับ
อ๋อได้ครับ
เนี่ย รอบๆนะฮะ เราต้องรีบก่อนที่เขาบุคคลคนหนึ่งที่เราไม่อยากพูดถึงจะเจอเรา ผมกลัวว่าเขาจะเจอเรามากเลย
ครับผม
โอเคฮะ เอาดินหมดโอเคเอา
อุ้ย
<laughs> ลงไปเกยตื้นทำไมฮะเนี่ย เฮ้ยเราขาดไฟอะฮะเราไม่มีถ่านเลย
งั้นเราต้องออกมาหาไงครับ เดี๋ยวผม
เดี๋ยว ทำไอ้โชเวล หินก่อนฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราเกือบละโอเค คุณมีขวานไหมครับ
มีครับมีครับ
โอเคฮะผมจะได้ไม่ต้องทำ เฮ้ยทำไมไม้มันเอ๊ะไม้บั๊ก คุณตีไม่หมดคุณ ผมเรียกทฤษฎีตัดไม้ไม่หมดผมเรียกว่าทฤษฎีใบตองนะฮะ
ผมรีบทำ
ไม่รู้ผมคุ้นหูคำนี้ได้ไงแต่ผมจะเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีใบตอง
อ๋อเปล่าครับ อ๋ พอดีผมรีบครับ
อ๋อโอ้ยตก เช้าแล้วครับเช้าแล้วฮะอยู่บนที่นอน เงียบๆคนเดียวยังไม่อยากตื่นขึ้นพบใครเพราะหัวใจก็ยังเสียดายฮะ ที่ฟันดีๆกำลังจะจบและหายไปเอาไม้ที่แปรไม้ยังไม่แปรรูปไว้ด้านบน
ครับ คุณเล่น
แล้วก็เอาไม้ที่แปรรูปแล้วอยู่ด้านล่างมันจะเผาให้ครับเนี่ยฮะ โอเคคุณนี่ โอเคเราได้ฐานมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงรอบๆนี้ก่อนอื่นต่อไปเราจะขุดดินกัน ไปขุดดินกันไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีทำการทำนาข้าวนะในใต้ดินเพราะว่าตอนนี้ต้องทำตรงนี้จริงๆไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทำด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเห็นนะฮะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมไปขุดดินก่อนนะฮะ
ครับ
โชคดีนะฮะ ต้นไม้ใหญ่ยาวนั้นผมเพิ่งนึกได้พอพูดถึงต้นไม้พอดีว่ามันมีดันเจี้ยนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พาคุณไปฮะมันมีบ้าน ต้นไม้ที่ผมสร้างไว้ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่ไปที่นั่นเนี่ยผมจะพาคุณไปบ้านต้นไม้ของผม
โอเคครับ
โอเคครับเพราะว่าตรงนั้นก็มีเสบียงมีของอะไรอยู่ มีของเทพอยู่ด้วยแหละ เอ๊ะ มันเป็น หิมะหมดเลยอะทำไงเนี่ยดินไม่มีเลยว่าง่ายๆ
ว่าเราต้องขุด หา dungeon แล้วดีกว่า
ดันเจียนมีดินแล้วครับ
dungeon เล็กๆนะฮะ
ผมว่าคุณก็
เฮ้ยผมเจอถ่าน
เจอถ่านเลยฮะ
ครับผม
โอเค คุณขุดลงไปประมาณ7บล็อกครับผมมีบันไดให้คุณขุดลงไปลึกๆแบบว่าเป็นทางตรงๆแล้วคุณก็ต่อบันไดอะเอาบันไดมาเดี๋ยวผมให้บันไดไปไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่คือขุดลงไปเลยคือขุดอยู่กับที่แล้วลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเลยฮะประมาณ7 บล็อกใช่ครับ
เอาเลยครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับประมาณ7บล็อก
ได้ครับ
โอเคฮะเดี๋ยวผมให้คุณบันไดไปแล้วคุณก็ต่อมา เดี๋ยวผมทำบล็อกหิมะก่อนนะฮะ เฮ้ยเสียดายถ้าเกิดมี pumpkin นะครับป่านนี้ผมก็คงจะสร้างเจ้าสโนวี่ที่เราได้เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้คุณได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยินครับ
เฮ้ยผมได้ยิน ผมหูดีนะทั้งนั้นน่ะ
ไม่พอครับเฮ้ยเฮ้ยไม่พอครับอีกอันอีกสักอันได้ไหมครับ
พอไหม เฮ้ยจริงๆผมได้ยินเสียงซอมบี้เนี่ย เอาอะไรฮะ
สักอันได้ไหม
เอาอะไรครับ
บันไดครับบันไดเออผมก็ได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว
เอาบันไดนะฮะ ดีแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมสร้างให้รอสักครู่รอสักครู่ครับ
เดี๋ยวครับผมโดดหยองๆอยู่แล้ว
<laughs> ใจเย็นฮะใจเย็น ช่างกำลังตามไปโอเคผมทำให้12อันหวังว่าคงจะพอนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อน
ผมไม่อยากขุดดิ่งเลยถ้าผมขุดดิ่งลงไปแล้ว มันปุ๊บทะลุลงไปข้างล่าง
คุณอย่าคิดอย่างนั้นสิมันคิดแล้วมันเดี๋ยวมันเกิดขึ้นที่ผมไม่รู้นะผมไม่ช่วยด้วยนะโอ้
จบเลย
ยิ่งเราอยู่อย่างนี้ด้วยกันอยู่แล้วก็ของเราก็ลืมไว้ที่บ้านนู่นนี่ด้วย เจอดินไหมฮะ
ไม่เจอเลยครับ
คุณมีเหลือคุณก็ทำต่อไปแล้วคุณก็ ขยายเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปหาดินด้านบนก่อนนะครับ ถ้าเจออะไรก็บอกผมนะเดี๋ยวผมจะ รีบกลับมาใช้กระแสจิตนะฮะกระแสจิตเราสื่อสารด้วยกันอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่า คุณเป็นสายพันธุ์เดียวกับแจ้ เราคุยกันผ่านโทรจิต
ครับผม
ซึ่งปกติแจ้เขาจะโทรมาแต่เรา พูดถึงแจ้ เราขังแจ้ไว้อยู่ในใต้ดิน แต่ผมก็แปลกว่าทำไมผม
ใช่ และ ผมว่าเขาไม่เป็นไรหรอกครับ
แต่ ไม่เป็นไรมั้งหรอกฮะคือเฮ้ยใครอะ ใครอะ ใครอะ เฮ้ยงานเข้าแล้วเขามา ทำไงดีเนี่ยเราต้องกลับบ้านไปได้ถ้ากลับบ้านเราก็จะเห็นบ้านเราเอ้ย
ต้องจัดการเขาต้องจัดการเขา
ผมเลือดเหลือติดเดียวดิปัญหาแล้วความหิวก็นี่ด้วยนะ ทำไงดีฮะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมแอบดูเขาอยู่ตรงต้นไม้ดีกว่า
เฮ้ย ผมมีโบนมิล
เฮ้ยระวัง คุณอย่าออกมานะ
เฮ้ยผมมีโบนมิล นี่
ผมมองแอบมองเขาอยู่ตรงต้นไม้ หวังว่าเขาคงไม่เห็นนะเฮ้ยเขาจะเห็นบ้านเราไหมนะ เขาไม่รู้หรอกบ้านเราอยู่บนภูเขา อีพน ยา ยาจ้ายา โอ้ย เฮ้ย มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว บักเขาเห็นคุณแล้วครับบักเขาเห็นคุณแล้วมันเข้าบ้านแล้วบักขึ้นมาแล้วครับบักเร็ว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 บักเร็ว
ไหน
เร็วเร็วเขาเห็นคุณแล้วมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไป ไป ไป
โอ๊ยตีผมทำไม
โอ๊ย โทษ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 เอาเฮ้ย งงเลยเฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้อยู่ดีเหมือนอ้าวแล้วจะอยู่ดีเลือดไอ้นี่ ความหิวผมเพิ่มมาเฉยเลยเมื่อกี้ยังอยู่ติดเดียวเอง
อ้าว
เฮ้ย คุณครับเห็นอะไรไหมฮะคุณบัคครับเขาอยู่
ครับผม
ตรงต้นไม้อะฮะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ้วิ่งไปสอยเขาล่วงดีไว้เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นก็ได้ครับ คือเราจะทิ้งบ้านไว้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะคือเขาเห็นบ้านเราแล้วฮะ คือยังไงเราก็ต้องเตรียมรับมือแล้วครับเราหนีไปไหนไม่ได้ตลอดหรอกเพราะว่า ยังไงพอเราตรงนี้ไปเขาก็เห็นว่าบ้านเราอยู่ไหนอยู่ดี ที่เหลือคือเราต้องรับมือเอ้ยนั่นผมเห็นเขาแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยคุณเก็บลูกบอลสโนว์บอลเลยเนี่ย
ตกใจ
ศึกอุ้ยโอ้โหคุณมาบล็อกทำไมเนี่ยฮะ มันโดนด้วยกันเองได้ไหมฮะเอ้ยนั่นไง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  นั่นไงเขาอยู่นู่นโอ้โห
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โหอะไรอ่ะเขาปาอะไรอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเขาไปแล้วนู่นนู่นเขาอยู่บนนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวหายไปไหน
นี่ผมงงแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาปาอะไรเมื่อกี้เขาปาอะไรเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเขาไปบ้านเรา
ไหน
ไปบ้านเราโอ๊ยนั่นนั่น
ไหน
นั่น
คุณอะไรฮะเฮ้ยเฮ้ยบ้านเดียว ตัวมันบู ก โอ้โหมันปล่อยยาวเลยอุ้ยเฮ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 ้ยคุณเห็นเปล่า
หายไปไหน
คุณเห็นเหมือนที่เห็นผม <laughs> คุณเห็นเหมือนที่เห็นผมคุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าพัก
เห็นครับ เขา
ไปไหนแล้วเนี่ย
ได้ หายไปแล้ว
เดี๋ยวผมปิดบ้านก่อนปิดบ้านก่อนปิดบ้านก่อน ทำไงฮะเนี่ย ผมว่ารีบรีบรีบขุดลงหา dungeon เลยครับเดี๋ยวเราจะรีบคือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้อง
ครับผม
ทำทางออกพิเศษนะเพราะว่าเราจะได้หนีลับหลังมันไม่งั้น เดี๋ยวมันมานี่เดี๋ยวผมป้องกันด้านบนนะครับไม่ต้องห่วง เอ้ามันเป็นน้ำแข็งแล้วนี่นาเอ้า
บ้านเรามีประตูด้วยครับ
น้ำหมด ต้องขึ้นไปหยิบน้ำอีก ขึ้นไปตักน้ำแป๊บนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย dungeon
อะไรครับ เจอแล้วเหรอฮะ
dungeon ครับเจอ dungeon ครับ
เฮ้ยเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
โอเคครับโอเคครับสักครู่ โอ้โห โอ้โหมันทำอย่างกับนินจาอยู่บนยอด เฮ้ยอุ้ยโดนสักลูกนะโดนไหมมาอีกรอบ ไม่โดนโอ้ใส่ให้ครบชุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหต่อหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนบาร์ก็ช่วยด้วยบาร์อ้าวมันไม่ทำร้ายเว้ยไม่ทำร้าย จิ้งจกเหรอ <laughs> จริง อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดิบาร์ใจเย็นใจเย็นเขาบอกอะไรจิ้งจกเมื่อกี้
ไปไหน
อุ้ยตายอะไรมัน ผมงงกับเขาอ่ะอันตรายเขาจะมาจูบผมวะเนี่ย โอ้ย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 บาร์บาร์
อะไรครับ
บาร์ เกือบวะเนี่ยเกือบวะเนี่ยเกือบวะเนี่ยเกือบเกือบเกือบปัญหาคือเราหา ดินไม่เจอเนี่ย ผมไม่รู้จะไปหาดินตรงไหนเพราะว่าดินมันก็เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าไปออกไปตีนะตีนะตีนะ ตีนะไปไป นี่ผมไม่อยากบอกเนี่ย ผมขอร้อง <laughs> ขอร้องเลยอย่ามาเลยขอร้องเถอะคนเขาจะไอ้นี่นะขอร้องนะไหว้ละนะนะพี่ครับพี่ชื่ออะไรพี่บอกผมมาเถอะครับผมเห็นป้ายชื่อพี่บ่งบอก identity ตัวพี่ผมคุ้นพี่ครับแต่ผมไม่รู้พี่ชื่ออะไรครับ ไม่เข้าเข้าเอาเลย ห้ามเข้ามานะเข้ามาผม ไปอย่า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  เอ้ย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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เอ้ยโอ้โห โอ้ มันออกมาจากไหนวะอยากได้บ้างอันนั้นจะตามไปหามันเฮ้ยอย่าบอกว่ามันไป dungeon เอาของ dungeon นั้นหมดแล้วอะ
เฮ้ยนั่นสิครับ
งานเข้าแล้วครับคือเราออกมาเขาก็ลอยคนเดียวสบายเลย
โอ๊ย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 
อะไรฮะอุ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ย
ใจเย็น เดี๋ยว ไป dungeon เอ้ ไปเร็วไปเร็วไป dungeon เร็ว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 ไป dungeon เร็ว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  โอเคผมบล็อกทางไว้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป dungeon เร็วเร็วนำทางเราค่อยแยกย้ายกันแยกย้ายกันอยู่ใน dungeon นะเฮ้ยมันโอ้มันตามมันแล้วเร็วเร็วเร็วสิเร็วสิเร็วสิ โอ้มันร้องเฮ้ยเสียงอะไรอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเหมือนระเบิด
อุ้ย อุ้ย
โอ้อุ้ยบล็อกทาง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 เร็วเร็วเร็วคุณมีไฟอีกไหมคุณมีไฟอีกไหม
อุ้ย มีครับมีมีมี
เร็วคุณเร็วเร็วปักแล้วหาทางออกเร็ว เร็วเร็วมันมาแล้วครับคุณมันมาแล้วมาครับ
กัน ตัน
ตันแล้วงานเข้าแล้วนี่ทางนี้ทางนี้เร็ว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  เร็วดิคุณบักโอ้คุณบักกระพุงไว้เฮ้ยเร็วเร็วคุณบักเร็วเร็วทุบไปอีกเร็วคุณบักทุบทุบ บักทุบ
โอ้ยโอ้ยเอ้าเฮ้ย
บักทุบบักบักทุบบัก
มาแล้ว
บักทุบบักทุบบักโอ้โอ้โอ้ไปเร็วไปเร็ว โอ้โอ้โอ้โชคดีโชคดีไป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 
อุ้ย
อุ้ยงานเข้าแล้วเฮ้ยผมรู้แล้ว ถ้าเราผลักเขาลงไปในนี้เขาก็จบชีวิตแล้วของที่เขาอยู่ในตัวก็หายไป เอาละตรงนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะจัดการเขาเฮ้ยคุณบักรอก่อนเดี๋ยวทำแผนล่อก่อนนี่ไงเดี๋ยวเขามาตรงนี้ใช่ไหมเราลุมเขานะเดี๋ยวเขาก็จะตกไปในเนี้ย
ได้ครับ
แล้วของเขาก็จะหายหมดเลยเฮ้ยคุณบัก
มาแล้วโอ้ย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 
คุณบักเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักคุณตีผมบัก
โอ้ยผมขอโทษครับ
โอ้ย มันหนี มันหนี
ไวมาก ไวมาก
โอ้ยเดี๋ยวคุณมีเอ้ยผมเห็นดินผมเห็นดินอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณมาปกป้องผมก่อนเอา
มีปกป้อง
พอดีเลยอยากตกตายโอ้โห มันได้แต่หนีเว้ยมันเก่งหนีเว้ย คุณนะเฮ้ยคุณเอาเนื้อมาจากไหนเนี่ย
ขนมปังนะขนมปัง
เอา
เขาดับไฟเขาดับไฟ
เฮ้ยงานเข้าแล้วเอาดับไฟซอมบี้เกิดสิฮะไอ้ผมขอขนมปังด้วยครับ
ผมมีแค่อันเดียวอะ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมเอาเนื้อก่อนไอ้เอาดิน <laughs> เอาดินเอาเนื้อดินโอ้ยเดี๋ยวผมเอาดินก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีอาหารกินคุณปกป้องผมได้ไหมครับมันมาจ้องมองเนี่ย
ได้ครับได้ครับไป
อุ้ยน้าว <laughs> หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไร
<laughs> bye bye โชคดี โอ้โหแผนสำเร็จแล้วครับคุณบักเรารอดแล้วครับโอ้ย
รอดไปเลยแผน
มันอาจจะถ่วงเวลาได้สักนิดนึงนะฮะแม่เดี๋ยวเขากลับมาอีกโอ้ย
ไปดันเจี้ยนมันเป็นห้องเล็กๆ
โอ้ย โอ้ยนี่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  นี่ฮะนี่ฮะ เราเจอฐานครับ โอ้ย ผมนึกว่าจะเป็น dungeon ใหญ่กว่านี้ซะอีกคือไอเนี้ยไอสีดำๆเนี่ยมันเป็น dungeon ด้านล่างบ้านผมเลยนะที่เราเจอกันนะ จำได้ไหมฮะที่เราเจอกันเมื่อครั้งก่อนนะครับ
ครับผม
มันอันเดียวกับที่เราเจอที่หลังบ้านไอที่บ้านเก่าผมเลยฮะ
ใช่ฮะ
คุณมีไฟใครมาขุดตามผมเนี่ย คุณมีไฟไหมฮะผมขอไฟหน่อยครับ คือตรงเนี้ยทรัพยากรที่เราอยู่ตรงเนี้ยของมันอาจจะดูไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าของส่วนใหญ่นี่ผมเอาไว้ที่บ้านต้นไม้ dungeon แรกนะฮะคือดีไม่ดีเราอาจจะกลับไป dungeon แรกแล้วก็ไปจัดการ dungeon แรกให้เสร็จสรรพเพราะว่าเราข้ามมา dungeon ที่2เนี่ยมันดู แปลกๆอยู่ แล้วน้ำก็หมด
ไป รีบ
คือเราอยู่ดินแดนนี้คือน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะฮะคุณบัคครับเพราะว่ามัน อาหารเราอาจจะไม่โตด้วยซ้ำโอเคครับตอนนี้เราหาถ้ำกันอาหาร dungeon กันต่อตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า เราได้ อาหารกินแล้ว
ทำทางลัดหนีอยู่อะ
อ๋อคุณทำเลยคุณทำเลย ทำเลยทำเลยทำเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันโผล่มาอีกนี่ ผมไม่รู้จะติดต่อแจ้งไงมีทางเดียวคือผมต้องไปช่วยแจ้แล้วพาเขามาอยู่ที่นี่ด้วยไม่ก็พาเขาทำให้เขาเนี่ยติดตามเราให้ได้ คือมีอยู่ทางเดียวคือเราทำให้แจ้ตามเรามาได้คือทำสายจูงนะฮะ ปัญหาคือเราจะทำสายจูงยังไงครับเนี่ย
นั่นนะครับ
นั่นนะฮะปัญหา คือเราไม่มีสายจูงแล้วเราก็ไม่มีป้ายติดชื่อ แขวนคอว่านี่คือเจ้าของผมจะได้เขียนชื่อว่าแจ้โอเค <laughs> เมื่อกี้เราลงไปตรวจสอบดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ก็เลยขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นกลับมาเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้เราคงได้ทำแค่ภาวนาแล้วต้องไปดันเจียนใช่ไหมครับคุณบัคครับ
ครับผม
แต่รู้สึกว่าวันนี้เราเองก็ต้อง
ว่าเราต้องรีบไป
ก่อนเราแวะไปดันเจียนก่อนไหมครับหรือว่าไงฮะ
ได้ครับแวะไว้ก่อนก็ได้
แวะไปจัดการก่อน เพราะว่าของเตียงเอยอะไรเอย งั้นเดี๋ยวผม
อยู่นั้นหมดเลย
วางของไว้ในนี้แล้วก็เอาเฉพาะดาบเฮ้ยเดี๋ยว เอาตกใจผมใจแทบสลายนึกว่าไอ้ดอกไม้พลังวิเศษของผมหายไปซะแล้ว
ครับ อ๋อ
ต้องเก็บไว้คู่บ้านคู่เมือง คือมีคนถามว่าไอ้ดอกไม้อีกอันนึงนี่อยู่ไหนคือว่าไงลุงพีไปปลูกไว้แล้วก็กลายเป็นดอกไม้ธรรมดาแล้วนะฮะ
เฮ้ย ทำไมมันมืดครับ
อะไรครับ
มองไม่เห็นครับ
ก็ผมบล็อกไว้ไงก็คุณทฤษฎีของคุณไง คุณขึ้นแล้วคุณรีบปิดเลยนะ
ว่าใครปิดไฟ
<laughs> คุณขึ้นไปปุ๊บคุณรีบปิดเลย
อันนี้ยังไม่ไปอ่ะ
เนี่ยก็
เราจะไปกันยัง
ไปเลยฮะเดี๋ยว โอเคครับผมกำลังขุดอยู่ โอเคโอ้ยมืดแล้วนะเอาขึ้นเร็ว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  <laughs> เร็วเดี๋ยวน้ำมันแข็งตัว
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนี้มืด
เอาอาหารผมก็ไม่มีนะเราจะไปอย่างนี้กันเลยเหรอ
ว่าเราไปหากันข้างหน้าดีกว่า
ไปหากันข้างหน้าเลย
ครับ
กับพงกับข้าวไม่มีด้วย
ไม่มีฮะ
เอางานเข้าแล้วฮะ
ใช้ใจอย่างเดียวครับ
ใช้ใจอย่างเดียวโอ้ยคุณ <laughs> อะไรฮะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ผมมีดอกไม้ของผม เอ้ย เนี่ยเขาเรียกว่า knock back ครับผมเปิดนี่เนี่ยผมบวกผมเป็นแท้งให้
ครับ
คุณเนี่ย support
ได้ฮะ
เดี๋ยวผมเพราะว่าผมมีดอกไม้พิเศษ
ไป
คือผมบวกเปิดบวกปุ๊บมันกระเด็นคุณก็ไล่ตบทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ย
เอามาดอกไม้วิเศษจงยืดออก
อ่ะ
<chuckles> เดี๋ยว
แค่หนึ่งอันก็มีคุณค่าพอสมควรแล้ว โอ้กับข้าวไม่มีกินแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใช่เปล่าครับ
อะไรฮะ อะไรครับ
อ๋อใช่
ใช่อะไรฮะ
ใช่เปล่าครับ
ใช่สิครับมันต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ ผมว่าอุ๊ยโอ้เช้าพอดีเลยเฮ้ยโอ้โห Enderman อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ผม
ไม่แคร์
เอาตาลงเลยเอาตาลงเลยเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันมาอีก เลือดโอ้โหเลือดผมเหลือ 4 ครึ่ง
เฮ้ยผมว่าตรงนี้ไม่ใช่
ความหิวผมจะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อใช่แล้ว
เฮ้ยคุณอย่าขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวคุณตกลงมาอุ้ยโอ้โห
อ๋อผมตีกันเฉย
โอ้โหกับข้าวจงโตกับข้าวจงโต คุณบวกก่อนเลยเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อน โอ้โห
ๆเฮ้ยไอ้จุ๊บจุ๊บไอ้จุ๊บ
ด้านบนกับข้าวเป็นยังไงบ้างเนี่ย
จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ
โอ้ยกับข้าวตกกับข้าวอันนี้แหละฮะโชคดีครับกับข้าว
เร็ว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 
ผมเดี๋ยวผมปลูกอยู่ผมปลูกอยู่ผมปลูกอยู่
ไปจุ๊บ ไปจุ๊บ ไปจุ๊บมันสองตัว
โชคดีโชคดีขึ้นกลับขึ้นมาแล้วขึ้นมาที่บ้านขึ้นมาที่บ้านแล้ว ขึ้นมาที่บ้านแล้วฮะ เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยโชคดีนะเนี่ย โชคดีนะเนี่ยเอ้ย
โอ้โหตัวเขียวๆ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 
เขียวอุ้ยอุ้ยคุณใจเย็น เฮ้ย ทำไม คุณครับ คุณครับขึ้นมานี่แล้วซอมบี้หายไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ย พระเจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงซอมบี้หายไปไหนมันมานี่
เฮ้ย แล้วคุณมีไอ้นี่ไหมทอชไหม
มีครับมีอันเดียว
ปักปักปักไล่ปักเลยไล่ปักเลยไล่ปักเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไล่ปักไล่ปักเร็วไล่ปักเร็วเร็วเร็ว
มี มีท็อปไหมมีป่ะ
ผมถาม คุณว่าคุณมีหรือเปล่า แล้วคุณมาถามผมกลับทำไมแล้วเร็วผมบวกอยู่เนี่ย
ผมบอกว่าผมมีอันเดียว
แล้วทำโอ้โหกลับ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 ปิดปิดโอ้ยโอ้นี่เราต้องจนมุมอยู่นี่โอ้โหด้านบนก็เปิดประทุนอีกนี่ผมเสียวด้านบนจริงเลยเนี่ยภาพเก่าๆมันย้อนคืนมา เตียงอยู่ไหนโอ้เตียงอยู่นี่เตียงอยู่นี่ โอ้ save save save
เฮ้ยผมไม่ต้อง save เลยเอาตีเตียงแล้วเอาไปไว้ที่นู่นไหม
ได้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  โอเคผมตีเตียงแล้วฮะ ผมมี torch แล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
ใครอยู่นี้เนี่ย
ใครปิดไฟ ใครปิดไฟ
ผมปิดเองผมตีแล้วคุณจะทำให้ผมงงดิ โอเคปลาขึ้นนะขึ้น แล้ว
ที่
คุณเปิดให้ซอมบี้เข้ามาเหรอ
ไม่ได้เปิดฮะ
ไปเรากลับดีไหมฮะ กลับนะครับเรากลับเลยนะฮะหรือว่าไง
ยังไงก็ได้ครับ
เรากลับดีกว่า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณขุดเหรออ๋อแล้วที่ระเบิดเมื่อกี้มา
อะไรฮะ ได้ฮะ
โอ้โห snowball เต็มเลยผมเก็บ snowball ไว้เนี่ย โอ้โหเนื้อซอมบี้กินประทังชีวิตก่อนแล้ว
ไป
ชิ้นเดียวพอโอ้อาหารเป็นพิษเลย
ตอนนี้ผมเหลือ2ใจครึ่งนะ
โอ้ย ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านฮะกลับบ้าน
อยากกินเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย
นี่เอาเนื้อซอมบี้ไปก่อนไหมฮะพอดีว่าได้มา
โอ้อย่าเลยครับ
<laughs> คือผมท้องเสียอยู่เนี่ย19 วิกว่าจะหายท้องเสียเนี่ยถ้าในโลกความเป็นจริงนี่ไม่รู้ว่ากี่วิหายท้องเสียนะไม่มีบอกเลย นะฮะอย่าลืมนะครับเวลาเรากินข้าวเราต้องกินแบบว่าถูกหลักอนามัยนะครับไปกินมั่วๆเดี๋ยวท้องเสียได้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อุ๊ย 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 เหลือครึ่งใจครับ
คุณเอาหัวใจให้ไปให้ใครเนี่ยฮะ ไม่ได้คุยกับแจ้เลยช่วงนี้เนี่ย ส่งกระแสจิตไปไม่ถึงเพราะว่าแจ้เขาโดนดินเราบล็อกทางนี่คุณทางนี้ทางนี้
เหลือครึ่งหนึ่งเองอะหัวใจครึ่งหัวใจ
ผมวางดินไว้แล้ว เฮ้ยแต่กินก็กินไอหัวใจซอมบี้คุ้มนะก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีหัวใจไอมีไม่ใช่หัวใจซอมบี้กินเนื้อซอมบี้คุ้มนะคือสมมุติว่ามีเนื้อซอมบี้เยอะๆแล้วกินให้ครบอ่ะ
โอ้โฮ ตัวอะไรเขียวๆ
กินให้ครบแล้วก็มันก็จะเพิ่มเลือด
ตัวอะไรเขียวๆ
ผมว่าคุ้มนะเนื้อซอมบี้อ่ะ เขียวๆเขียวๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมมี windflower
Attack on Titan
มันเกี่ยวอะไรฮะเนี่ย โอ้ย <laughs> ทำไม creeper ร้องอู creeper มันมีเชื้อคนอยู่ด้วยเนี่ย
อ้าว นี่เขาเปลี่ยนแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ผมไม่รู้นะผมงงนะเนี่ย
อ้อ คือ
เฮ้ยเฮ้ยบ้านเราแล้วบ้านเราอะเฮ้ยเฮ้ยบ้านเราบ้านเราเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณเอาอะไรมาเนี่ย คุณถืออะไรมาเนี่ยนี่คุณเอาประตู
ประตูฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรผมมองไม่เห็น แมวเหรอ หมาเหรอ
หัวคน
มันเอาธนูด้วย
เขาหัวคนมา
บอกว่าอะไรฮะระวังตัวเราเตือนคุณแล้วผมว่าไอคนที่ระวังคือคุณมากกว่านะครับไอคนที่ไม่รู้ว่าใคร
ครับผม ผมว่าผมต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วแหละ
ผมว่าไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเขามาวางไว้
<laughs> อะไรฮะ ปิดทางก่อนอะไรครับเฮ้ยของอะไรอะ
Potion นะ
Potion of Healing เก็บไว้ ผมว่า
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เก็บไว้ฮะคุณอ่านไม่ออกนะฮะ
เก็บไว้
KF KF เนี่ยเขาอ่านว่า K แล้วก็ F KF ไวเถอะ
มีของกินให้ผมไหม
ฮะเขาไม่มีเขามีแค่ไอเนี้ยเขาแค่ขวดยาให้ขวดเดียว
มีของกินให้ผม ไม่คุณมีของกินให้ผมไหม
อะมีเนื้อซอมบี้อะ
เอามาผมจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยพอดีมีทำผมทำนี่แล้ว ขนมปังได้แล้วทำขนมปังได้แล้ว เฮ้ยผมรู้วิธีที่จะไป dungeon ที่2นะคือเราต้องอ้อมไปทางอีกทางหนึ่งอะที่ทางตรงๆนะฮะ ทางตรงๆครับ
ทางไหน
คือนี่ฮะ เดี๋ยวเราเอาเตียงวางไว้ตรงนี้ก่อน save ไงฮะเนี่ย save ไม่ได้ครับมันบอกว่าให้เรานอนตอนกลางคืนคือว่าไงถ้าเกิดว่าเรากลับไปเราไปตรงนู้นเนี่ยเราก็พอดีแล้วล่ะเราเห็นทางนี้แล้ว เราจะไปไหมล่ะไปทางอีกทางหนึ่ง ไปไหมฮะ เดี๋ยวผมขึ้นครับ
ก็ได้นะ แต่ผมเหลือครึ่งหนึ่งอะหัวใจครึ่งหัวใจ
ไม่เป็นไรฮะคุณหิวมากไหมล่ะ
ไม่หิวอะเหลือประมาณ
คุณเอา Potion of Healing ที่ไอ้นั่นมันให้ไว้ไหมล่ะเพราะว่าแปลกมากเลยอยู่ดีมาให้เนี่ย
ไม่เก็บไว้ใช้อะ
มันจะตีสนิท มันจะตีสนิทเราหรือเปล่าครับ <laughs> เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เขารู้ได้ไงว่าเราจะมา
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหบล็อกทางไว้ด้วยนะ บล็อกทางไว้ด้วยนะเราขึ้นไป คือมันมีหลายวิธีนะเราจะไป dungeon แรกแล้วก็ไปบ้านต้นไม้เพราะที่นี่มันดูค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าเราหนี กลับไอ้นั่นมาคือถ้าเรารีบหนีจากตรงเนี้ยแล้วเรารีบกลับไป dungeon นั่นไปบ้านสำรองผมอะผมว่าทันนะ ตอน
เฮ้ยไปก็ได้นะไปก็ได้
จะเอางั้นนะฮะ
ว่าความคิดนี้ก็ดีฮะ
คือเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาใช่ไหมครับ dungeon ที่ 2
ได้ฮะ เอาไปเคลียร์ dungeon แรกให้เสร็จดีกว่า
งั้นผมก็ว่างั้นแหละ dungeon ที่2มันยากเกิน
ว่ามันเริ่มสูงแล้วนะ มองไม่เห็นเลยฮะ
ครับผมก็มองไม่เห็นนะ เอานี่ไปฮะเอา potion of healing ไปเลือดหัวใจคุณมีกี่หัวใจ อุ้ยผมเสียวผมเสียวผมเสียวคุณอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงผมเสียวตรงนี้แหละ
ครึ่งหนึ่งนะ
เอาหัวใจเอาเลือดไปเอา potion ไป
ไม่เป็นไรอะ
เดี๋ยวคุณซี
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ผมไม่ซี ผมไม่ซีแน่นอน
I warn you ระวังตัวด้วยผมเตือนคุณแล้วมีหน้าแล้วมาถึงเตือนมาถึงตั้งป้ายเตือนบอกว่า ผมว่าตรงนี้แหละอะไร
อุ้ยอุ้ย
อะไร
skeleton
ไหน
นั่นเนี้ยแอบอยู่ในมุม
มุมเหรอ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 อุ้ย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 พี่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 ขอโทษพี่พี่พี่กลับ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 
อุ้ยของตัว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ผมนึกว่าคนเดียวโอ้โอ้โอ้ โดดหลบอู้
นี่ผมบล็อกทางไว้อ้าว
คุณจะโอ้ยมันอยู่ในหิมะแล้วมันจะนี่ได้ไงแล้ว
โอ้ย ผมจะโชว์การบล็อกแน่
ไม่เทพเลย
นั่นสิ
ปัญหาคือเรามีเรือแค่อันเดียวนะฮะจำได้ไหมครับว่าผมเรือผมมีแค่อันเดียวคือแล้วคุณอุ้ยอุ้ยคุณเฮ้ยนั่นจัดการได้จัดการได้ เออ เอาเนื้อซอมบี้ไหม2 อันพอดี
เอามาเอามา
โหจะมืดแล้วไงเอ้ยคุณระวังคุณระวังระวัง
อุ้ย
โอ้บัก <laughs> บัก
See you again tomorrow.
ไม่คุณไปเกิดที่ไหนอะตอนนี้ผมกำลังส่งกระแสจิตไปหาบักนะบักเกิดที่ไหน
เกิดตรงแท่นครับ
งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วคุณกลับมาบ้านเก่าก่อนบ้านแรกเลย คุณกลับมาได้ไหม
ได้ได้ ได้ครับได้
โอ้พระเจ้าช่วยใครมันเอา Enderman มาวางไว้เนี่ย ลีตาแล้วลีตา
ว่าต้องเป็น
โอ้โหเรือ
คนนั้นแน่เลย
คุณอย่าพูดถึงชื่อนั้นฮะไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อเรา โอเคผมเจอเรือแล้วครับ ผมเจอเรือแล้ว พระเจ้าช่วยมันมืดเลยตอนนี้เนี่ย Enderman 2 ตัว โอเค
ผมกำลัง
กันจะเจอกันที่บ้านเก่าฮะ
โอเคครับ
โอ้ยโอเค
กำลังวิ่งไป
โอ้ย โอเคฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะในเมื่อลุงพีนั้นจะกลับไปบ้านแล้วก็บั๊กก็ เจอเรื่องอันที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ เราเตือนคุณแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะฮะที่เขาเตือนเราโอเคครับวันนี้ลุงพีเขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่กับตอนหน้ากับ Minecraft Forgotten นะครับอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับบ๊ายบายครับ